สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ อันนี้เป็นแมสผ้านะคะ ทำมาจากเสื้อยืดที่ไม่ใช้แล้ว โดยเอ๋จะเลือก ตัวเสื้อยืดนะ ที่ มีความ บาง แล้วก็ตะข่ายเนี่ย ไม่ถี่มากเพื่อที่เราจะได้ หายใจสะดวก คือปัญหาที่เจอเนี่ย ปัญหาที่เอ๋เจอเนี่ย ตั้งแต่ใส่หน้ากากผ้าเนี่ย ก็คือ 1 มันร้อน แล้วก็พอมันร้อนเสร็จก็คือ 2 เหงื่อออกเยอะ พอเหงื่อออกเยอะมันก็ไปทำให้แมสผ้ามันเปียก พอแมสผ้ามันเปียกมันก็ 3 ตามมาคือหายใจไม่ออก ปัญหาที่ตามมานะคะ ของแมสผ้าก็คือ มันร้อน มันหายใจไม่ออก ซึ่ง ร่างกายแต่ละคนเนี่ยจะต่างกันไป คือบางคนน่ะเป็นคนเหงื่อออกเยอะ บางคนเป็นคนเหงื่อออกน้อย เพื่อปรับสมดุลร่างกาย คนที่ขี้ร้อนเนี่ยก็จะเหงื่อออกเยอะ อย่างเอ๋เนี่ย เอ๋ค่อนข้างจะเหงื่อออกเยอะนะ คือเอ๋เป็นคนที่เหงื่อเนี่ยออกเยอะเลยแหละ แล้วก็ วันนั้นน่ะ เอ๋ก็ไม่รู้หรอกนะ คือปกติอะ ตามปกติเนี่ย คือ จะใส่ตอนไปเดินเซเว่น ก็คือว่า ก่อนจะเข้าเซเว่นต้องใส่หน้ากากอนามัย ถ้า ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะ มันจะไม่คิดตังค์ให้ คือมันจะบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัยไงว่า เนี่ย ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ ถ้าไม่ใส่หน้ากากอนามัยมันไม่คิดเงินให้ แล้วปัญหาที่เจอก็คือ ทั้งแมสกระดาษ แล้วก็แมส ผ้า แล้วก็แมสอะไรอะ แมสแบบอย่างดีอะ มันหายใจไม่ออก แมสกระดาษก็หายใจไม่ค่อยออก แมสผ้าก็หายใจไม่ค่อยออก ใช้เป็นผ้าฝ้ายบางๆอ่ะ ปิดน่ะ ไม่ทรมาน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ทางจังหวัดภูเก็ตนะคะ เฉพาะจังหวัดภูเก็ตได้ออกกฎหมายแล้วนะ ห้าม ไม่ใช่ห้ามสิ ทางจังหวัดภูเก็ตออกกฎหมายว่า ใครก็ตามอ่ะที่ออกนอกบ้านแล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยมีความผิด ทีเนี้ยเอลองทดสอบดูแล้วนะ 1 หน้ากากกระดาษใส่ไปได้สักพักหนึ่งอึดอัดอึดอัดหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก ทีเนี้ยเอลองใช้เป็นแบบ หน้ากากผ้าแบบยืดๆนะ เป็นหน้ากากผ้าแฟชั่นสีดำแบบ ของ Made in China เงี้ย มันก็จะเป็นยืดไปเลย ก็ลองใช้ดูหายใจ รู้สึกว่าหน้ากากผ้าของจีนแบบเป็นผ้ายืดเนี่ย มีความรู้สึกว่าหายใจง่ายนะ ทีเนี้ยมาลองหน้ากากผ้าแบบมีฟองน้ำข้างใน มัน ก็หายใจพอได้นะ มันก็ใส่หายใจได้ แต่ทีเนี้ย พอเหงื่อออกเท่านั้นแหละ กลายเป็นฟองน้ำนะ ฟองน้ำเนี่ยมันซับเหงื่อ แล้วเราก็ไม่รู้ไงตอนนั้นอ่ะ คือเดินตากแดด คือเราเดินตากแดดเราก็ไม่รู้ไง เดินเดินไปทำไมมันหายใจไม่ออกที่ไหนได้แบบว่า คือแมสผ้าเนี่ยมันชุ่มไปได้ มันชุ่มเหงื่อเนี่ยแหละมันไปชุ่ม พอผ้าเนี่ยเจอเหงื่อซับเท่านั้นแหละ เราหายใจแทบไม่ออกเลย สุดท้ายก็ต้องดึงแมสออก แล้วคนที่อยู่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย ตอนนี้เขาออกกฎมาแล้วว่า ถ้าคุณน่ะไม่ใส่แมสนะ โดนปรับ 20,000 วิธีแก้ปัญหานะคะ ก็คือว่าให้พกแมสหลายๆอัน จะเป็นแมสผ้า แมสกระดาษก็ได้ ออกนอกบ้านนะคะ เวลาออกนอกบ้านเนี่ย ให้พกแมสผ้าเนี่ยไปสัก2อัน หรือถ้าใครรวยมีตังค์ซื้อแมสกระดาษใช้ทุกวันทุกวันนะคะ ก็พกแมสกระดาษไปเลยค่ะ 2-3 อัน เพราะมันเบา ก็ คือตอนนี้เซเว่นน่ะ มันจะบังคับไงว่าต้องใส่แมสไม่งั้นเนี่ยห้ามเข้า คือตอนแรกมันให้เข้าได้หลังๆเนี่ยไม่ให้เข้าแล้ว ก่อนจะเข้าเซเว่นต้องใส่แมสก่อน แล้วก็ทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ มันก็จะทำให้แบบ ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อแล้วก็พนักงานเซเว่น แต่ทีเนี้ยคือปัญหาที่เอ๋เจออ่ะ คือเอ๋รู้สึกว่า แมสผ้ามันหายใจไม่ออกอ่ะ ทีเนี้ยเอ๋ลองแก้ปัญหาดูอ่ะ โดยการ ทำให้มันเบาขึ้น ทำให้มันไม่แน่น หนึ่งนะ แมสผ้าเนี่ยที่มันรัดแน่นเนี่ย มันทำให้หายใจลำบากอึดอัด ทีเนี้ยถ้าเราทำแมสผ้าให้มันมีขนาดยาวแล้วก็ไม่แน่น คือแมสผ้าที่มันไม่แน่นแล้วก็มีขนาดยาวเนี่ย มันก็ช่วยให้เราอ่ะหายใจได้ง่ายขึ้น ถ้าใช้ผ้าฝ้ายที่เนื้อบางอ่ะมาทำอ่ะ เราก็จะหายใจง่ายไม่อึดอัด เป็นผ้าที่ว่า แบบผ้าที่ว่ารูระบายอากาศมันเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราหายใจง่ายแล้วมันก็จะไม่ทำให้เราร้อนพอเราไม่ร้อนเนี่ยเหงื่อเราก็จะออกน้อยพอเหงื่อเราออกน้อยอ่ะแมสมันก็จะไม่เปียกนะคะ ทีเนี้ยคือปัญหาของแมสผ้าก็คือว่ายางอ่ะมันยืดเร็วทีนี้เอกก็เลยใช้เป็นเชือกแทนโดยอันเนี้ยซื้อมาจาก20 บาทมันจะมีทั้งหมดอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งหมดประมาณ20คู่มันจะขายทั้งหมด20 บาทจริงๆแล้วอ่ะร้าน20 บาททั้งร้านอ่ะมันไม่ได้ขายแต่ของ20 บาทนะมันก็ขาย20 25 30 60อะไรของมันอ่ะหน้ากากอนามัยอ่ะตอนแรกมันก็ขายอยู่อันละ25 บาท เป็นหน้ากากผ้านะหน้ากากผ้าอันละ25 บาทแต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันบอกว่าของขาดของขาด มันบอกของขาด เพราะฉะนั้นเย็บเองก็ได้ค่ะวิธีการเย็บก็ง่ายๆคือเอ๋ลองศึกษาดูแล้วนะว่าคนที่ไม่มีจักรเย็บผ้าเนี่ยแล้วเวลาจะมาเย็บแมสผ้าใช้เองเนี่ยมันเย็บลำบากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเย็บแบบอย่างเงี้ยดีที่สุดคือคนที่ไม่มีจักรเย็บผ้านะคะเอ๋แนะนำอ่ะให้ใช้เป็นผ้ายืดนะ แล้วก็เย็บแบบธรรมดาคือใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วกับไอ้ตัวเนี้ยวัดให้เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็พับ คือตัดให้มันเป็นขนาดประมาณผ้าเช็ดหน้าแล้วก็พับ พอพับเสร็จใช่ไหมก็คือว่าให้ตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมกะขนาดให้พอดีใบหน้าตัวเองถ้าตัวเองเป็นคนหน้าอ้วนนะคะก็ให้ผ้ามันยาวหน่อยถ้าตัวเองเป็นคนหน้าตอบไม่ค่อยมีแก้มหน้าตอบไม่มีแก้มเนี่ยก็ให้มันสั้น ก็คือว่าวัดขนาดใบหน้าของตัวเองอ่ะให้พอดีกับแมสผ้า ให้ขนาดมันพอดีกันเวลาใส่อ่ะมันไม่อึดอัดแล้วก็เย็บนะคะเย็บก็คือพับแล้วก็เย็บก็คือมันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมสมมุติมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็พับนะคะแล้วก็เย็บ แบบนี้ก็ได้ค่ะก็คือเย็บ แล้วก็เอาห่วงเนี่ยมาคล้องก่อนแล้วก็เย็บพอเอาห่วงคล้องเสร็จนะคะ ก็เย็บแบบนี้เอาห่วงอ่ะคล้องไปก่อนแล้วก็เอาเข็มอ่ะ เอาห่วงอ่ะคล้องไปก่อนแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยปัก ไม่ต้องใช้เข็มกัดก็ได้ใช้เข็มธรรมดาก็ได้เช่น ถ้าไม่มีเข็มกัดก็ใช้เข็มแบบเนี้ย เอาเข็มใหญ่เนี่ยกัดสองด้านแล้วค่อยเย็บมาค่ะ แล้วก็กรรไกรเนี่ยใช้กรรไกรแบบนี้ตัดก็ได้ เพราะว่ากรรไกรตัดเนื้อมันจะมีความคม คือมันคมดีอะค่ะ วิธีแก้ปัญหาหายใจไม่สะดวกก็คือให้เปลี่ยนมาใช้ผ้าที่มันบางขึ้นผ้าบางขึ้นผ้าระบายอากาศได้ดีรูผ้ากว้างขึ้น แล้วก็อย่าทำให้มันแน่น เพราะว่าตอนนี้กฎหมายมันแรงมาก ภูเก็ตไม่ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านปรับ 20,000 คุณหาผ้าบางๆอ่ะทำหน้ากากอนามัยนะแล้วก็ปิด มันจะทำให้คุณหายใจได้สะดวกขึ้นไม่อึดอัดค่ะ แล้วข่าวลือที่บอกว่าหน้ากากอนามัยทำให้เลือดเป็นกรดเนี่ยมันก็ไม่จริงนะคะมันแค่ทำให้อึดอัดเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ทำให้เลือดเป็นกรดค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ